Tammadu สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำแกงส้มนะคะ พอดีเครื่องแกงที่เอามาจากบ้านนี่หมดพอดีเลย แล้วก็อาศัยตอนเด็กๆ เราจำมาจากที่แม่ผสมเครื่องแกง เราก็เป็นคนช่วยแม่ตำเองทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นตำละเอียดเราก็ใส่เคย เคยก็เอามาจากเมืองตรังนะคะ เรานี่เราแกงส้มด้วยผักกวางตุ้ง ก็ปลูกไว้นิดนึงนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสแกงส้มผักกวางตุ้งกับใส่กุ้งนะคะ พอตั้งน้ำร้อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงไปเลย พอเดือดทิ้งเราก็ใส่ส้มควายนะคะ เราใส่ส้มควายกับส้มขาม แล้วก็ใส่กุ้งตามลงไป พอเดือดอีกทีหนึ่งแล้ว เราก็ใส่ผักกวางตุ้งไปเลย หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ แล้วก็แอบใส่ผงชูรสนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ลองชิมดูนะคะ รสชาติตามที่ใจปรารถนาหรือเปล่า ถ้าได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟได้เลย เป็นอันว่าเสร็จ วันนี้เรากินแกงส้มกุ้งด้วยผักกวางตุ้ง แล้วก็แกดด้วยปลาชิงชังน้อยๆ นะคะ วันนี้เราไม่ได้ทอด ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ